เกี่ยวข้าวนำกันเด้อครับ มาเบิ่งบรรยากาศท้องนาทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฤดูเก็บเกี่ยวมาแล้ว อ่างูสิงครับโตบักใหญ่ ว้าวได้แล้วยกโซ่แน่ยกโซ่แน่ อู้ โอ้งูสิงครับ อย่างหมาน ปลาวะ ปลาคอใหญ่ครับ จับเอาตามห้อยรถเกี่ยวมันเหยียบ งามๆเลยฮ่า <laughs> ได้อีกแล้วโอ้ได้หลายตัวอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆกับว่าหลายดอก ตัวใหญ่รุ่นนี้งามๆเลย ก็ได้กับเขาอยู่ อีกตัวนึง โอ้ตัวนี้ตัวน้อย อีกตัวหนึ่งนะครับงามๆอ่า มันทยอยมุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พอได้ต้มอยู่ หาน้ำรถเกี่ยวนี่ มามองไปเจอพวกกบหลายๆนี่ ได้หลายโลเลยนะครับมองนี่ไม่มีกบเลย แต่ปลาหลาย โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่งามดีครับ แต่พอต้มแล้วมันนี่ เด้อครับกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนะครับ
กินข้าวก่อนหยุดก่อน
กินคนหลายๆอย่างเสียบ
อีสานอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
มีสอนมา
มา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 
อีสานบ้านโคกเล่ามา
อีสานบ้านโคกเล่า
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี
มาเนื้อนี่ต้มแซ่บตรงนี้
ใช้ต้มงูสิง
เหยียบจนมันหักเอวพวกนี้ต้มงูวะนี่ ตามา
เอาจานนั้นมาให้ฉัน
เขาบอกว่ารถเขาเครื่องนิ่มเห็นบ่
ได้ผัวใหม่นี่เขางามเนาะผัวคนปีนี้แล้วผัวผัวบ่คือเนาะ เรื่องได้ได้ผัวใหม่นี่เขางามไหม
ไหลมากไหลลง
โอ้ยฝนสิตกเลยครับพี่น้อง เป็นเศร้าหน้าลำบากแค่นอ นี่โลกสองคันเลยครับ หน้าเกือบยี่สิบไร่ ฝนตกแล้ว รถไถก็จมพร้อม ตกแล้วฝนตกแล้ว โอ้ อันนี้ผักขะแยงนะครับ เก็บไปใส่ต้มปลากัน ผักขะแยงนา ยังหอมเลย ใส่ต้มปลาสักหน่อย หอมกว่าที่เขาขาย อืมนี่ครับงาม อันนี้ปลาที่จับได้มันนี่นะครับมีแต่ตัวงามเลยครับ ได้ ได้หมอต้มใหญ่เลยครับตัวใหญ่เป็นปลาคอเนาะเก็บผักขะแยงไปนั่น หลายอยู่ครับ ใส่งามๆเท่านั้นแหละ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำแน่เด้อพี่น้อง ช่องอีสานบ้านโคกเล่าวนะครับคลิปหน้าที่มีหยังให้เบิ่งอีกติดตามเบิ่งนะครับ มันนี้เกี่ยวข้าวเขาไปแล้วนะครับฝนตกแห้ง ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ มันหมานพี่น้องมันหมาน หาปลากับรถเกี่ยว